สวัสดีครับผม nontakan ครับพี่คลิปนี้เป็นคลิปนนท์ชวนบ่นนะ เป็นตอนที่2ใช่ป่าวะ ตอนที่2นะนนท์ชวนบ่นคลิปนี้เนี่ยผมได้ไปเห็นการคอมเมนต์แบบแปลกๆอย่างหนึ่งนะครับเกี่ยวกับการที่เราไปด่าคนอื่นผมงงมากเลยนะการด่าคนอื่นแบบเนี้ยคือมัน คนที่ด่าเนี่ยเขาคิดว่า ไงอะ
พ่อมึงเหรอ
เขาคิดว่าถ้าใช้คำนี้แล้วเนี่ยมันจะเป็นการป้องกันตัวเองได้ในจุดจุดหนึ่งในจุดจุดนั้นหรือจุดจุดนี้หรือจุดจุดนู้น
พ่อมึงเหรอ
เขาคิดว่าคำเนี้ยเมื่อเราพิมพ์ด่าเขาไปแล้วเนี่ยพอเราเติมคำนี้ปุ๊บเนี่ยเขาจะทำอะไรเราไม่ได้เลยเพราะว่าเราหยอกหยอก ในขณะที่ผม stream อยู่เนี่ย ผมอ่านคอมเมนต์ตลอดผมบอกแล้วผมอ่านทุกคอมเมนต์เลย stream ปรากฏว่ามีเด็กคนหนึ่งพิมพ์ขึ้นมา พ่อมึงตายเหรอพี่หยอกหยอกฮ่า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 บวก จากนั้นผมก็ตอบคอมเมนต์นั่นไปด้วยคำที่สุภาพเรียบร้อยพับเพียบเยี่ยว ก็พ่องตายไงฮ่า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  ทีนี้ก็มีคอมเมนต์ตามมาบอกว่าเฮ้ยพี่คิดมากทำไมวะผมหยอกหยอกเองหยอกหยอกอ่ะพี่เข้าใจเปล่าหยอกหยอกไง ตลกดีนะ ตลกมากเลย การที่เราแสดงความคิดเห็น ในการด่าคนอื่นด่าพ่อด่าแม่หรือว่าจะด่าเหี้ยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยพอเราเติมคำว่าหยอกหยอกลงไปเนี่ย คือมันจะ ทำให้อีกฝั่งหนึ่งไม่สามารถที่จะด่ามึงกลับได้เลยเหรอมึงคิดได้ไงวะเหี้ย มึงโตมาในสังคมแบบไหนวะมึงคิดแบบเนี้ย <laughs> ตลกอะ ตลกอะเราบอกอยู่หยอกหยอกไงอ๋อคิดมากทำไมพ่อมึงตายเองหยอกหยอก อ๋อ แล้วถามว่าผมหัวร้อนหรือเปล่าเมื่อโดนคำแบบเนี้ยพ่อมึงตายหยอกหยอกโอ้กูร้อนโอ้มันด่าพ่อกูมันด่าพ่อกูเฮ้ยมันด่าพ่อกูเว้ย เหรอผมไม่ได้หัวร้อนเลยนะแต่สิ่งที่ผมคิดเนี่ย ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เลวร้ายที่สุดใน ประเทศไทยผมพูดอย่างนี้เลยในประเทศไทยเลยกับไปการที่เราสามารถไปด่าคนอื่นและเราพิมพ์คำว่าหยอกหยอกต่อท้าย เสร็จแล้วเนี่ยคนคนนั้นก็จะมาด่าคืนหรือว่าแสดงความคิดเห็นต่อ แล้วน้องคนนั้นจะมาพิมพ์บอกว่าหยอกหยอก อย่างนี้ก็มีนะไอ้เหี้ยผม กูปวดหัวมากแล้วไม่ได้เป็นที่ stream ผม stream เดียวบางคอมเมนต์ที่มีสังเกตได้ไอ้หยอกหยอกพ่อมึงตายเหรอไอ้พี่ชักว่าวกี่ครั้งวะหยอกหยอกนะพี่เป็นเกย์ใช่ป่ะหยอกหยอกเนี่ยเฮ้ยเมียพี่เป็นเมียน้อยคนอื่นหรือเปล่าวะหยอกหยอก ก็อยากจะให้น้องไปคิดดีๆนะครับก่อนที่น้องจะด่าคนอื่นน่ะน้องคิดว่าคนอื่นเขาจะด่าน้องไม่ได้เหรอแบบด่ากลับมาอย่างเงี้ยแบบพ่อมึงตายอ่ะ เอาน้องทำไงอ่ะ ดิ้น มันด่าพ่อกู กูจะด่าพ่อมึงคืน หยอกหยอกไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเอ้ยกูบอกว่าหยอกหยอกไงเอ้ย น้องจะแก้ตัวอย่างนี้เหรอครับพี่บอกเลยนะ ถ้าน้องคิดอย่างเงี้ยมึงไปโดดตึกตายไป ถ้ามึงคิดอย่างเงี้ยจริงๆนะ ว่าไอ้การที่เราไปด่าคนอื่นแล้วเราพิมพ์แบบมันเหมือนเป็นคำป้องกันตัวแบบที่มึงคิดไปเองอย่างเงี้ยมันจะช่วยมึงรอดจากการที่คนอื่นเขาจะ ไม่มาด่ามึงอะ นนท์ชวนบ่นฝากไว้เท่านี้แล้วกันว่าการที่เราจะไปด่าคนอื่น หรือการที่เราจะแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับคนอื่นมึงจะต้องยอมรับ feedback ภาษาอังกฤษ ภาษาไทยแปลว่าผลกระทบที่มึงไปคอมเมนต์หรือว่าไปโพสต์หรือไปทำเหี้ยอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกี่ยวกับคนอื่นน่ะมึงก็ต้องยอมรับให้ได้ด้วย ว่ามันจะเกิดอะไรกับตัวมึงไม่ใช่ว่ามึงมาหยอกหยอกเอ้ยกูล้อเล่นน่ะหยอกหยอกกันทำไมอ่ะ มึงคิดมากทำไมเนี่ย ฝากไว้แค่นี้แล้วกันเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับผมกับนนท์ชวนบ่นในตอนต่อไปสำหรับตอนนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดี บาย หยอกหยอก